น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าวันนี้เสนอเมนู ผัดกะเพรากุ้งจ้า วัตถุดิบก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะกุ้งล้างทำความสะอาดแล้วค่ะพี่น้องจ้าผ่าหลังเรียบร้อยใบกะเพราหอมใหญ่หั่นพริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงผงชูรสรสดีน้ำปลาซอสหอยซอสฝาเขียวก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้าไปค่ะไปลงมือผัดกะเพรากุ้งกันเลยจ้า มาจ้าน้ำมันใส่กระทะร้อนแล้วแม่น้องวุ้นก็สิใส่พริกกระเทียมที่เฮาตำหยาบลงไปผัดให้หอมค่ะพี่น้องจ้าพอพริกกระเทียมเริ่มหอมแม่น้องวุ้นก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดให้สุกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องจ้าผัดพริกกระเทียมให้หอมนะคะตามด้วยหอมหัวใหญ่ที่หั่นไว้ค่ะพี่น้องจ้าใส่ลงไปผัดหอมหัวใหญ่ให้สุกนะคะหอมหัวใหญ่สุกเฮากะใส่กุ้งลงไปผัดค่ะแม่น้องวุ้นผัดกะเพรามักสิใส่ไอ้หอมใหญ่ด้วยค่ะเพราะว่ามีรสชาติหวานเพิ่มความอร่อยได้อีกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพอหอมใหญ่เริ่มสุกแม่น้องวุ้นก็จะใส่กุ้งที่เราล้างทำความสะอาดผ่าหลังไว้เรียบร้อยลงไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพอผัดกับไอ้กุ้งไปเรื่อยๆจนกุ้งสุกเราถึงจะเริ่มปรุงรสชาติกันเนาะค่ะเนาะไปค่ะผัดกุ้งให้สุกก่อนจ้าการสังเกตได้ยังไงว่ากุ้งสุกกุ้งสิเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสวยค่ะพี่น้องจ้าผัดไปเรื่อยๆจ้านี่ค่ะ ผัดจนกว่ากุ้งสุกค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพอเริ่มกุ้งเริ่มสุกเปลี่ยนสีเราก็จะเริ่มปรุงผัดกะเพรากันเลยค่ะพี่น้องจ๋าอันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่นี่ค่ะปรุงรสชาติกันเลยค่ะใส่รสดี ตามด้วยผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋าผงชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋าใส่ลงไปกะมือคือเก่าค่ะสูตรของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋าซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยค่ะพี่น้องจ๋าพอเราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแบบนี้เราก็ผัดให้เข้ากันค่ะพี่น้องจ๋า ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากันนะแบบนี้เนาะค่ะเนาะพอผัดเข้ากันเรียบร้อยแบบนี้เครื่องปรุงเข้าไปในตัวกุ้งเรียบร้อยแบบนี้แล้วเฮาก็สิซิมเบิ่งรสชาติค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามันแซ่บตามที่เฮาต้องการก็โอเคเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็จะชิมดูรสชาติเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบกะเพราลงไปค่ะพี่น้องจ๋าพอใส่ใบกะเพราให้ไอ้ลงไปแล้วเราก็จะผัดให้ใบกะเพรายุบก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูผัดกะเพรากุ้งแสนอร่อยของแม่น้องวุ้นนะคะพี่น้องจ๋าไปค่ะบัดนี้เตรียมจานมาตักเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพรากุ้ง นี่ค่ะจานของเฮามาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเทผัดกะเพรากุ้งลงใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอาเลยค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเด้อค่ะเด้อคันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้าพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับผัดกะเพรากุ้งจานใหญ่ๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าจ้า